ฝนก็ลงเม็ดเหมือนเดิมนะคะ ยามค่ำคืน ขาวขาวนะโรยปูนขาว ฝนก็ตกแล้วจ้า ลงเม็ด ลงเม็ดลิ้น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 เริ่มหนักขึ้นหนักขึ้นเลย เริ่มตกแรงขึ้นแรงขึ้นเลยนะคะ เสียงเพลงธรรมชาติ ยามค่ำคืนด้วยค่ะ พริกกระโดดดุก มืดแล้วมืดแล้ว